หยุดวงจรเดิมๆ สร้างชีวิตใหม่ที่คุณต้องการ เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตวนลูปซ้ำๆเดิมๆ เหมือนติดอยู่ในวังวนที่ไม่รู้จบ วันนี้เราจะมาไขความลับที่จะช่วยให้คุณหลุดพ้นจากวงจรนั้น และสร้างชีวิตใหม่ที่คุณต้องการ ชีวิตมักจะสะท้อนพลังงานที่เราส่งออกไป ไม่ว่าจะเป็นความคิดอารมณ์หรือการกระทำถ้าคุณส่งพลังงานลบออกไป คุณก็มีแนวโน้มที่จะดึงดูดประสบการณ์ที่ไม่พึงประสงค์เข้ามาในชีวิต ลองสังเกตตัวเองดูสิคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณรู้สึกอย่างไร พลังงานเหล่านั้นกำลังสร้างชีวิตคุณอยู่ การเปลี่ยนแปลงที่แท้จริงเริ่มต้นจากภายในตัวคุณ เริ่มจากการปรับจูนความรู้สึกและพลังงานของคุณ การทำสมาธิ การฝึกสติ หรือการทำกิจกรรมที่คุณรักล้วนเป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเปลี่ยนพลังงานภายในได้ เมื่อคุณเปลี่ยนพลังงานภายในได้ คุณก็จะเริ่มดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตได้ง่ายขึ้น การเปลี่ยนแปลงไม่จำเป็นต้องยิ่งใหญ่เสมอไป การลงมือทำเล็กๆน้อยๆอย่างสม่ำเสมอก็สามารถนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้ ลองเริ่มจากการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน เช่น การพูดจาดีพูดจาดีกับตัวเอง การช่วยเหลือผู้อื่น หรือการทำกิจกรรมที่คุณมีความสุข เข้าใจหลักการนี้แล้วใช่ไหม เริ่มต้นสร้างชีวิตที่คุณต้องการได้เลย เปลี่ยนแปลงความคิดอารมณ์และการกระทำของคุณส่งพลังงานบวกออกไปและลงมือทำอย่างสม่ำเสมอ อย่ารอช้า เริ่มต้นเปลี่ยนแปลงชีวิตของคุณตั้งแต่วันนี้ กดไลค์ กดแชร์ และคอมเมนต์บอกเราว่าคุณจะเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงอะไรในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า